สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้ก็มี นะข้อมูลประโยชน์มาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนอายุ หนึ่งถึงสอง ปีเนี้ยต้องให้ความสำคัญ นะในหน้าแล้งเนี้ย ก็คือเรื่องการพ่นสารเคมีนะ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือสารอาหารต่างๆนะครับ ควร พ่นนะตามฉลากหรือตามที่ร้านเกษตรแนะนำนะฮะ ห้ามเกินนะครับช่วงอายุอาอากาศร้อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่จะทำลายทุเรียนนะครับทำให้ใบเนี้ยไหม้ก็คือปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยสำคัญมากครับด้วยเพื่อนๆลักษณะนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยหมากนะคืออาการเค็มปุ๋ยนะ คือเค็มปุ๋ย ค่อนข้างมากเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตอนนึงครับ ขออนุญาตเจ้าของสวนด้วยนะครับเผื่อเป็นวิทยาทานนะครับ นี่นะครับ อาการเค็มปุ๋ยนะครับ นั่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกตอนนึงครับ เดินมืดมืดกำกำครับ มารดน้ำเลี้ยนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่คืออาการเค็มปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ คือใส่ปุ๋ยมากเกินนะครับในช่วงหน้าแล้งเนี้ย การใส่ปุ๋ยเนี่ยต้องใส่ให้อ่าน้อยกว่าปกติแล้วก็ต้องรดน้ำตามเสมอนะเพื่อนๆอย่าใส่แล้วทิ้งนะฮะไม่รดน้ำจะเกิดอาการแบบนี้นะครับ อาการนี้น่ากลัวอย่างไรครับ อาการใบไม้เนี่ย จากการเค็มปุ๋ยเนี่ย พอเป็นนะครับ เชื้อรานะครับก็จะเข้าตามตามร่างเลยนะ นี่พลิกด้านล่างแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะมีเชื้อราเข้าตาม ทีนี้จะลุกลามไปกันใหญ่นะครับ ทำให้ทุเรียนสวยๆเนี้ย ใบร่วงมัดตอนได้ครับ ต้องให้ความสำคัญนะครับเรื่องปุ๋ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ดูครับ เสียหายนะครับ น่ากลัวครับดูครับ โอ้โหน่าเสียดายกับทุเรียนตอนนี้ กำลังสวยเลยนะครับ ถ้าเจ้าของสวนมาเห็นก็อย่าว่าอย่าด่ากันนะครับผมใต้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับไม่ได้ซ้ำเติมหรือ ดูทุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ